เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับก็วันนี้ LR โกฮังโกเทนเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ จี บี เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือหมายถึง EZA นะมันมาแล้วอย่าลืมไปเล่นกันด้วยซึ่งบอกเลยว่าด่าน EZA ของมันค่อนข้างจะโหดเหมือนกัน คือแบบถึงแม้คุณจะจัดตัวละครตรงแคทใช่ไหมคุณยังสามารถโดนไม้ตายจากด่าน EZA มันนะเข้ามาหลักแบบเป็นแสนได้เลยคือแม่งตีแรงนะครับก็เดี๋ยวผมแปะกันว่าผมใช้ทีมไหนในการผ่านก็จะทีมทางด้านนี้เลยนะครับผมเป็นทีมโบลี่นะครับก็มาเดี๋ยวเรามาลองดูความสามารถของตัวนี้นะครับแล้วก็เล่นจริงดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเก่งขึ้นขนาดไหนในเซิร์ฟเวอร์ จี บี ของผมนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็เคยทำคลิปรีวิวมันไปแล้วตอน EZA ในเซิร์ฟเวอร์ Japan แต่ว่าใน ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยผมไม่สามารถจัดทีมได้แบบตามใจชอบได้ไงมันตัวละครน้อยด้วยแต่ว่าตอนเนี้ยอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ จี บี แล้วนะครับคือตอนนี้ทีมแบบ full power มากๆก็เดี๋ยวจะมาลอง test แบบ full power กันว่ามันเก่งแค่ไหนแต่ก่อนจะไปกันนะครับมาอ่านความสามารถกันก่อนนะครับผมความสามารถผู้นำนะครับจะมีการนำให้กับทีมของ Cybing Ball ทีมมันเองอยู่แล้วนะครับนำคีบวกสี่ เอ ที เค Defense ทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทีมของ Goku Family คีบวกสามทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้นำที่ดีมากเป็นคือมันนำไม่ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่าสอง cat เนี้ยดีมากนะ cat โกแฟนกับ cat พี่น้อง Cybing Ball เนี่ยแล้วมันนำแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยยังสามารถเล่นแก้ขัดได้ถึงแม้จะไม่ใช่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามเล่นได้อยู่นะครับนะแล้วก็ท่าไม้ตายของฮังเทนนะครับท่าไม้ตายเล็กเป็นการเพิ่ม เอ ที เค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม Defense ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับส่วนท่าใหญ่ก็เป็นแบบนี้เช่นกันนะครับเอฟเฟกต์สองท่าท่าเล็กท่าใหญ่เอฟเฟกต์เดียวกันเลยคือการเพิ่ม damage ห้าสิบ และ Defense สามสิบ เป็นเวลาหนึ่ง turn คือเจ๋งมากนะครับไม่ได้มีแบ่งว่าท่าใหญ่บวกเอฟเฟกต์เยอะกว่าบวกเท่ากันทั้งสองท่าความสามารถ passive ของฮังเทนจะมีการตั้งต้นนะครับ เอ ที เค Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีการโจมตีเบิ้ลธรรมดาซึ่งลุ้นโอกาสในการเบิ้ลไม้ตายที่ High Chance ก็คือโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แบบติดตัวเลยถาวรแล้วก็จะมีการได้รับคีบวกหนึ่งต่อลูกแก้วที่ได้รับนะครับเป็นโบนัสในการเก็บบอลนั่นเองพร้อมกับได้รับคีบวกหนึ่งสูงสุดถึงห้าแล้วก็ เอ ที เค Defense บวก สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงเนี้ยจะบวกต่อการโจมตีที่ตัวละครนี้โจมตียิ่งโจมตีบ่อยยิ่งได้คีเยอะยิ่งได้ เอ ที เค Defense เยอะก็เป็นการโจมตีเพื่อเก็บ buff นั่นเองนะครับส่วนความสามารถถัดไปจะมีการบวก เอ ที เค Defense อีก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีเบิ้ลธรรมดาซึ่งลุ้นโอกาส High Chance เป็นเบิ้ลท่าไม้ตายอีกแล้วนะครับถ้าหากว่ามีตัวละครที่ชื่อว่าโกคูอยู่ใน turn เดียวกันกับตัวละครตรงนี้ซึ่งโกคูที่ว่าเนี่ยจะเป็นโกคูแบบโกคูรวมกับตัวอื่นก็ได้นะเช่นอย่างเงี้ยคุณจะใส่โกคูเบต้าแปดปีเนี่ยอันนี้มันก็นับเหมือนกันเพราะมันมีชื่อว่าโกคูอยู่นะฮะถึงแม้จะไม่ใช่โกคูเดี่ยวๆแต่ว่าเป็นโกคูในการ์ดอื่นเนี่ยอันนี้ก็นับเพราะมันขอแค่ว่ามีคำว่าโกคูอยู่ก็พอแล้วนะครับผมก็เลยอย่างที่เห็นว่าทีมที่ผมจัดมาเนี่ย ถ้าดูดีๆนะมันคือโกคูทุกตัวเลยดังนั้นแทบไม่มี turn ไหนที่ว่าฮังเทนเนี่ยจะเสีย passive ก้อนนี้ไปในทีมของผมเลยเพราะว่าผมจัดโกคูทั้งนั้นเลยนะครับโกคูล้วนๆอ่าแล้วก็ความสามารถต่อไปความสามารถสุดท้ายของตัวละครตัวนี้บวก เอ ที เค ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการกด Active Skill หรือว่าเก็บหลอดไม้ตา ยี่สิบสี่ คิที่จะได้ เอ ที เค ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับผมอ่าประมาณนี้สำหรับความสามารถทั้งหมดจริงๆจะมีเพิ่มอีกอันนึงก็คือมันสามารถปลด rampage ของด่านพวกด่านบูลลี่ได้ไอความสามารถปลด rampage เนี่ยไอการปลด rampage ก็คือมันเป็นเฉพาะด่านของด่านพวกบูลลี่ด่านโดคังอีเวนต์ซึ่งไม่ได้สำคัญนะครับในด่านเลโซนอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้มีตรงนี้เลยดังนั้นอันเนี้ยเป็นความสามารถเฉพาะตัวละครตามเนื้อเรื่องดีกว่าอย่าไปนับว่ามันคือความสามารถหลักของมันผมจะขอตัดตรงนี้แล้วกันนะจะไม่ขอนับเป็นหนึ่งในจักรวาลหลักของเรานะครับ หลักการการเล่นไม่ได้มีอะไรเลยครับเก็บยี่สิบสี่คีย์ให้ได้แล้วก็โจมตีบ่อยๆก็เพียงพอแล้วนะครับเดี๋ยวก็เก่งขึ้นเองตัวนี้ ส่วนต่อมา Active Skill จะพูดถึงไม่ได้นะครับเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ จี บี เนี่ยโกฮังโกเทน LR คือตัวละครแรกที่ว่าเริ่มระบบนี้ของเซิร์ฟเวอร์เราเลยนะระบบ Active Skill นะครับก็เงื่อนไขในการใช้งานของฮังเทนเนี่ยเราก็ต้องใช้งานได้ตอนเรามีเลือดที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่าเมื่อเจอศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็เวลาเนี่ยผ่านไปสาม turn คือมันมีแค่เงื่อนไขเดียวนะเอาง่ายๆนะเงื่อนไขเดียวสามหลักใหญ่ๆก็คือเลือดต่ำกว่าห้าสิบเก้าเจอศัตรูหนึ่งตัวและเวลาผ่านไปสาม turn ถึงสามารถใช้งานได้ถ้าเกิดคุณไปเจอด่านศัตรูสองตัวเนี่ยอ่ะคุณก็ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับนอกจากว่าคุณจะฆ่าให้มันได้ตายไปตัวหนึ่งก่อนแล้วมันเหลือหนึ่งตัวพอดีเนี่ยก็ยังสามารถแบบกลับมา run passive ไอ้เงื่อนไขตรงนี้ได้นะครับผมประมาณนี้ โดยเอฟเฟกต์จาก Active Skill ก็คือการโจมตีนะครับเป็นการปล่อยพลังขึ้นเต่าครอบครัวพ่อลูกนะครับผมเป็นการสร้าง damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั่วคราวประมาณนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการติดคีหรืออะไรมาให้นะไปรู้ดีคีจากการอัพเส้นทางกันเอาเองว่าคุณอัพคีมาเยอะหรือเปล่านะก็เป็นเหตุผลที่ผมจะพูดต่อก็คือตัวนี้ให้อัพคีนำไปเลยนะครับคีนำเบิ้ลตามเพราะว่าความสามารถ passive ไม่ได้มีโอกาสในการคีมาให้มีแต่เบิ้ลเบิ้ลเลยก็เบิ้ลนะคือมันเป็นเบิ้ล high chance มาให้บ่อยมากตัวเนี้ยเบิ้ลเก่งแต่จะขาดคี damage ถ้าใครได้ปลดเส้นทางเพิ่มก็อัพคีนำไปเลยนะครับอย่างผมเนี่ยผมใส่แบบเน้นคีแบบสุดๆเลยอ่ะคีสามสิบอ่ะเพื่อให้มันแบบว่าชูโรง damage อย่างเต็มที่เพราะว่าตัวละครนี้คือตัวละคร damage ที่แรงที่สุดในเกมตัวหนึ่งเลยก็พูดได้ดังนั้นก็เลยแนะนำว่าอัพคีนำไปซะไม่ต้องเบรกเลยนะครับใส่ให้สุดให้ตีนแตกไปเลยนั่นแหละตามนั้นนะครับมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงเวลสิบเดี๋ยวมาลอง test พลังของครอบครัวกันดีกว่าว่าพลังของครอบครัวเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนี่ถ้ามีดอมอยู่ด้านหลังนี่ใช่นะครอบครัวตอนนี้คือกำลังคิดอยู่ว่าเล่นด่านอะไรดีเล่นด่านซามัสใหม่ไม่น่าไหวอะเปิดมาเจอสีเจอสีม่วงอะแล้วตัวแม่งแบบช่วงเริ่มต้นแม่งอ่อนไงโดนเตะดักหน้านี่แทบตายหานะครับเจอด่านนี้เข้าไปไม่เอาแล้วกัน <laughs> หรือจะลองอะ จะลองก็ได้นะเออลองไม่ได้ว่าแบบถ้ามันเจอด่านที่มันแพ้ทางมันจะเป็นยังไงช่วงเริ่มต้น เออผมว่าก็น่าสนใจแต่มันก็จะแบบอาการมันจะย่ำแย่เลยครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองให้เห็นเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงในด่านเกมสั้นโอเคเปิดมา turn แรกเลยนะฮะ มา ก็โอ้ ผมว่ามันน่ากลัวจริงๆผมต้องใช้ไอเทมนะครับไม่ใช้ไม่ไหวจริงๆฮะผมต้องใช้ก่อนเลยอันดับแรกโอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ฮังเทนได้ทำการเล่นช่องหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าผมต้องการให้พี่แกเนี่ยโจมตีไปก่อนบ่อยๆจะได้ เอ ที เค Defense เด้งด้วยนะครับต่อท่าไม้ตายเก็บ passive อะไรก็ว่าไปจะได้ไม่ต้องเป็นปัญหาให้กับเพื่อนร่วมทีมที่หลังนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไอซามัดมันดักหน้าไม้ตายเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถที่จะม่องเท่งได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าดวงเราไม่ได้ไม่ได้ซวยขนาดนั้นจริงๆดวงเราไม่ได้ซวยขนาดนั้นจัดมา ปรับดอกแรก สองแสน นะครับยิงแม้ตายดอกแรกของเราหกล้านเก้านะฮะลิงก์กับโกเหงือกได้แค่สามลิงก์เท่านั้น ซึ่งอันนี้คือเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้เก็บยี่สิบสี่คีย์อ่ะเออถ้าเก็บยี่สิบสี่คีย์เนี่ย เอ ที เค จะเด้งถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือมันจะแรงกว่านี้โคตรๆเลยเว้ย อ่ะโดนเตะหมู่เข้ามาเหลือหลักหมื่นหกนะครับเห็นไหมว่าหลังโจมตีเนี่ยมันถึกขึ้นมาเยอะจริงๆโดนดักหน้าโดนเจ็บนะครับแต่ว่าหลังโจมตีเนี่ยมันมี บวกพลังเยอะนะฮะแต่ก็เยอะขนาดไหนก็ไม่น่ารับไอ้นี่ไหววะ <laughs> แบมเจ็ดแสนนะผมพี่น้องประชาชนเอาละครับรอบนี้ก็เรามาแก้มือใหม่นะครับแต่ก็ถึงจะบอกว่ามาแก้มือเนี่ย ก็ยังมีสิทธิ์เสียวแบบเสียวไส้ตายอยู่ดีเพราะดูมันดักหน้าแล้วนะอย่างที่บอกว่าด่านนี้มันกวนตีนนะครับด่านนี้มันชอบตีดักหน้าแล้วเราแบบเราไม่ไหวอ่ะคือตัวละครอย่างฮังเทนที่ว่าต้องต้องทำการบิวอัพก่อนแล้วค่อยได้ defense เด้งเนี่ยมันเจอด่านอย่างเงี้ยมันจะแพ้ทางมากเลยแต่ว่าผมอ่ะเป็นโรคไงอยากจะมาเล่นด่านที่ตัวละครแพ้ทางเฉยๆว่ามันจะไหวหรือเปล่า <laughs> แค่นั้นซึ่งบอกตรงๆว่าไม่น่าไหวเท่าไหร่มันไม่สู้ดีแหละครับผมนะก็โอเคทุกคน มาดูว่าเราจะตายหรือไม่ตายนะครับตรงนี้ไป ดูกันยังมีไอเทมป้องกันอยู่นะไม่ต้องห่วงแต่ว่าน่าจะเจ็บกันอยู่แหละ โดนเตะอันนี้สี่หมื่นฮังเทนโดนเตะสองแสนอุ้ย โอเคได้อยู่ถ้าเกิดว่าสามปีมันไม่โดนไม้ตายหรือว่าอะไรหลบได้ก็น่าจะรอดได้นะครับอืม เพราะว่าผมเชื่อว่าฮังเทนเนี่ยหลังโจมตีหลายๆครั้งเนี่ยมันรับการโจมตีปกติพวกตัวละครแพ้ทางสีได้เลยแหละลบ ลบ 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 นะครับเพราะผมเชื่อว่าช่วงเริ่มต้นถึงแม้จะลำบากอะแต่ว่าหลังๆพอมันเครื่องติดเมื่อไหร่มันก็เอาเรื่องเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะแบบเล่นไม่ดีเท่ากับด่านอื่นๆที่บอกว่ามันมัน soft กว่านี้นะครับคือด่านไหนก็ได้ที่บอกว่าไม่ขอโจมตีดักหน้าแบบเนี้ยคือฮังเทนเล่นได้หมดเลยเพราะว่าตัวเนี้ยเล่นช่องสองก็ดีของมันอยู่แล้วแต่พอเจอศัตรูที่มันตีดักหน้าเมื่อไหร่เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับ ไปแทบไม่รอดเลยนะฮะอ่าผมเก็บได้แค่นี้นะครับไม่ได้ท่าไม้ตายใหญ่ด้วยซ้ำคือก็ต้องเข้าใจแหละว่า ไอตัวฮังเทนเนี่ยช่วงเริ่มต้นมันก็เก็บไม้ตายยี่สิบสี่คียากอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าช่วงเริ่มต้นถ้าเราจะเก็บยี่สิบสี่คีได้เนี่ยถือว่าลูกแก้วคุณต้องเซตสวยแหละนะมันต้องรอโจมตีหลายๆครั้งก่อนนะครับให้มันได้บวกคีจากการเก็บ passive มันก่อนขอแค่มีคีตั้งต้นบวกมาอีกสามถึงสี่หรือห้าอะไรเงี้ยถ้ามันเก็บได้เมื่อไหร่แล้วอะ มันจะเก็บยี่สิบสี่คีได้ง่ายกว่านี้เยอะมากๆเลย นะ คือถึงแม้มันจะมีโบนัสในการบวกคีต่อบอลที่เก็บก็ตามแต่ว่าผมว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันยังไม่ได้เก็บง่ายขนาดนั้นนะก็ให้มันโจมตีไปก่อนนะครับห้าล้านหนึ่งตีไม่เข้าเพราะว่าแพ้ทางสีตีรอบสอง รอบสามโอเค รอบสี่จากกระดาน เป็นไม้ตายนะครับหกล้านแปดตีสี่นับไว้ต้องตีครบสิบครั้งเพื่อให้ได้ เอ ที เค Defense เต็มที่นะครับ <laughs> หนทางยังอีกยาวไกลอยู่แต่น่าจะวนกลับมาสักสอง turn ก็เพียงพอแหละผมว่านะอืม ไปโกคูปาบอลนะครับเพิ่งทำคลิปไปอย่างที่บอกมันคือตัวแบบลูกทีมชั้นดีของทีมแปดปีเนี่ยนี่ไงได้เล่นทีมแปดปีแล้วนะครับก็หยิบมันมาเล่นเลย ดูซิว่ารับไม้ตายได้ไหวหรือเปล่าเมเทมช่วยกันอยู่ เมื่อกี้ติดเบิ้ลเข้าไปแสนหนึ่ง คือ turn เนี่ยมันเก็บบอลนุกลูกแก้วน้อยไงถ้ามันเก็บบอลเยอะกว่านี้มันน่าจะไม่เข้าด้วยซ้ำน่าจะเข้าน้อยเอางี้ดีกว่าเลือดไม่เหลือแล้วอย่าดักหน้าได้ไหมกูดักหน้าอีกแล้วฮังเทนกูแบบ พระเจ้าโอ้ shit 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 อีกแล้วนะครับอันนี้คือ active แบบเงื่อนไขทำงานทันทีเลือดต่ำเจอตัวเดียวผ่านครบสาม turn ตรงเงื่อนไขเป๊ะๆแต่แบบกูยังไม่ได้เก็บ passive อะไรเต็มที่เลย <laughs> ตอนนี้คือสภาพคุณภาพชีวิตนี่ค่อนข้างจะแย่นะครับเราเก็บยี่สิบสี่คีไปเลยคือรู้ว่ามันโดนดักหน้าแต่ว่าผมจะกะอย่างนี้ผมจะกะให้ลูกแก้วเหลืองให้แปดปีด้านหลังได้ใช้คิดว่าอาจจะรอดได้อยู่เพราะว่ามีเลือดเด้งใช่ไหมล่ะเออแล้ว defense มันตั้งต้นมากกว่า turn แรกไงมันได้มาจาก passive ก็ฮิวขึ้นมาขอเยอะๆขอเน้นๆขอเน้นๆ ปั๊บสองแสนได้แค่นี้เองอ่ะโดนเตะดักหน้าเท่าไหร่บ้าแสนห้าเกือบตายนะครับอันนี้ไม่เข้าแปดปีก็ไม่เข้าตรงเป๊ะๆมา <laughs> ดูสภาพคนสู้ชีวิตสิบห้าล้านเอาไปแดกอืมมึงทำให้ชีวิตกูย่ำแย่ขนาดนี้กูต้องสู้ชีวิตแล้วล่ะเก้าล้านติดขี้นะครับถ้ามันยังเบิ้ลไม้ตายอยู่เนี่ยแล้วมันติดขี้เนี่ยมีโอกาสจบได้ไงสิบล้านจากเบิ้ลไม้ตายเล็ก จากกระดานไม่มานะครับโดนเตะธรรมดาไม่เข้าอยู่แล้วแหละแต่โดนไม้ตายกูแตกอีกแล้ววู้ฮู้ไปเล่นด่านอื่นเถอะไอ้เหี้ยมาครับรอบนี้ขอเปลี่ยนด่านนะครับไม่ไหวกับไปด่านเมื่อกี้แล้วเจอพลังตีหมู่เข้าไปคือแม่งไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆ เปลี่ยนด่านเถอะเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะอันนี้คือก็ดูดีขึ้นมาหน่อยแล้วเพราะว่าไม่โดนดักหน้าคือตัวแม่งเองจริงๆก็เล่นได้อยู่แล้วครับขอแค่ไม่เจอศัตรูประเภทนั้นก็พอเพราะว่ามันคือตัวละครเล่นช่องสองอย่างที่บอกไปใช่ไหมล่ะเล่นช่องสองเนี้ยให้ตัวละครแท้งคอยรับมือไปก็จบแล้วแค่นี้ก็คือชีวิตสุขสบายแล้วนะครับคอยโจมตีเก็บ build passive เรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งขึ้นเองไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับจริงๆความสามารถของมันก็ยิ่งตีเยอะยิ่งเก่งตามสไตล์อะแหละนะฮะแล้วมันเก่งไวด้วยไงก็ขอให้มีตัวละครคอยยืนค้ำให้ก็เพียงพอแล้วในช่วงเริ่มต้นนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยพอมันเก็บ passive เต็มแล้วมันยิงไม้ตายบ่อยๆเนี่ยมันก็มี defense แบบไปหลักแบบ โคตรเยอะเหมือนกันนะพูดถึงแล้วมันไม่ได้แบบว่าจะบางตลอดกาลนะครับ แค่ว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันจะบางก็จริงแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันก็จะดูเริ่มแบบเริ่มกล้ามโตเริ่มเริ่มถึกขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว พอเอาตัวรอดได้บ้างหลังโจมตีไม้ตายนะครับ มาตีดอกแรกของเราหกล้านเก้านะสิบเก้าคิ ใส่เข้าไปครับนี่แค่ประเดิมออเดอร์ไปก่อน ให้มันรู้ไปว่าหกล้านเก้านี้แค่น้ำจิ้มเบิ้ลไม้ตายเพิ่มห้าล้านสามนะครับอันนี้เบิ้ลจากติดตัวเบิ้ลตอนมีโกคูใน turn เป็นเบิ้ลธรรมดาแล้วก็จากพาสจากกระดานไม่มาโอเคจบใครจะแท้งไหวบ้างวะเนี่ย แปดปีไหวเหรอวะ มี item ก็จริงนะแต่แบบกลัวมันจะไม่ไหวอยู่ดีแต่รอบนี้เรา โอเคได้ยี่สิบสี่คินะครับได้ยี่สิบสี่คิเก็บ passive โจมตีไปแค่สามครั้งมาลองดูว่า damage จะเท่าไหร่กันใน turn นี้เนาะมีลิงก์กับแปดปีภาค Z นะโอ้โหห้าแสนสี่เลยเหรอ เฮีย ยิงไม่ตายห้าแสนสี่ขนาดแปดปี Z เล่นช่องหนึ่งนะ defense แปดปีนี่น่าจะประมาณเจ็ดแสนแปดแสนได้ไม่ใช่เหรอวะยิงห้าล้านเออยิงยิงเข้าห้าแสนเลยเหรอวะ นะครับทางเทนเรานะฮะสิบสี่ล้านโอ้ใส่ไปหลอดนึงนะเมื่อกี้เบิ้ลเป็นเก้าล้านนะครับ คือมันเบิ้ลที่สูงสุดก็มันสามรอบอ่ะรอบที่สองและ รอบที่สามเนี่ยต้องลุ้นจากกระดานกัน ติดเป็นธรรมดานะครับผมซึ่งก็ยังได้เพราะว่ามันยังมีการบวกเปอร์เซ็นต์จาก passive ไงทีละสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอันนี้เราตีไปสี่รอบเราตีประมาณรวมกันแล้วในเกมนี้เราตีไปเจ็ดครั้งแล้วขาดอีกสามครั้งก็จะได้เก่งเต็มที่คือกลับมารอบใหม่คือโกฮังโกเทนเราจะแบบทรงพลังมากเลยสามารถแบบปิดฉากด่าน ได้เลยนะครับผมกล้าพูดเลยว่าถ้ามันวนกลับมาใหม่เนี่ยมันได้เลือดต่ำมันได้ทำเงื่อนไข Active Skill มันกด Active มันโจมตีต่อเนี่ย LR Goku Black ของศัตรูเนี่ยตายแน่นอนผมกล้าฟันธงว่า damage มันถึงแน่ๆเดี๋ยวผมจะจงใจฆ่าตัวตายนะครับให้เบต้าแปดปีโดนเตะดักหน้าตายซะจะได้จบๆไปเลยตรงนี้ อ่ะจงใจฆ่าตัวตายนะครับ เพราะว่าผมจะกะโชว์ damage ฮังเทนที่มันวนกลับมา turn หน้าจะได้แบบรีบ skip turn ไวๆนอโดนเตะสามแสนปาบอลเข้าไป ขอปาบอลไม่ต้องติดคิก็ได้นะจะได้แบบว่าเหลือเลือดให้ฮังเทนได้โชว์หน่อย แบบปาเฉยๆก็พอ โอเคห้าล้านสวยนะครับนี่นะฮะเอ่อโกคูแบ็กเหลือเลือดประมาณห้าหลอดสี่หลอดห้าหลอดปิ่มๆผมจะมาให้ฮังเทนโชว์กันแต่ว่าตอนนี้ฮังเทนมันเลือดเต็มแล้วนี่หว่าเออมันก็ได้จากนั่นนี่หว่ามันก็ได้ฮิวจากแปดปีนี่หว่าลืมไปมันก็เลยเลือดไม่ต่ำ จบเลยชีวิตเราโอเคครับลิงก์กับอ่าสามปีจะได้เกือบ full link เลยนะเป็นคู่ลิงก์ที่ดีมากคู่หนึ่งก็ผมจะให้พี่แกเนี่ยเก็บยี่สิบสี่คิไปนะครับ ปั๊บอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่า เป็นยังไงรอบนี้ก่อนจะเริ่มโจมตีนะครับมาลองดู defense ตั้งต้นก่อนละกันหลังจากโจมตีไปเจ็ดครั้งนะครับไม่มี support defense ตั้งต้น สามแสนห้าหมื่น ตั้งต้น สามแสนห้าหมื่น คิดว่าหลังยิงเนี่ยมันเอื้อมไปถึงแบบหลัก ห้าแสน ได้เลยแหละขึ้นอยู่กับว่าเบิ้ลไม้ตายบ่อยหรือเปล่านะครับยิงสิบแปดล้านติดชิ เบิ้ลไม้ตายสิบสองล้านนี่ไงคือแบบ ขนาดคุณยังไม่ได้กด active อ่ะมันก็จะฆ่าได้แล้วอ่ะมันฆ่าได้แล้วนะครับ ติดเบิ้ลสิบสองล้านเบิ้ลสิบสามล้านสิบสี่ล้านมันยิงไม้ตายต่อครั้งนี่แบบสิบล้าน up ตลอดอย่างที่เห็นเลยพอเครื่องมันติดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับช่วงเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเก็บท่าใหญ่ยากเก็บยี่สิบสี่ชี้ยาก damage ประมาณหลักหกล้านเจ็ดล้านแต่ว่าพอแบบหลังจากผ่านไป turn หนึ่งโจมตีสักสี่ครั้งห้าครั้งแล้วเนี่ยอย่างนี้เลยนะแบบนี้เลยนะครับ ไปย้อนดู replay ไหนได้นะครับไม้ตายใหญ่รอบแรก turn เมื่อกี้สิบแปดล้านใช่ไหมติดเบิ้ลสิบสองล้าน เบิ้ลอีกรอบหนึ่งตอนมีโกคูใน turn ก็เป็น สิบสามล้านเก้าแสนเกือบสิบสี่ล้านและมันยังสามารถเบิ้ลตามมาจากกระดานได้ซึ่งคิดว่าพอมาจากกระดานเพิ่มเนี่ยก็จะเด้งไปหลักสิบห้าล้านได้เลยนะครับคือ damage แม่งแบบ ต่อหนึ่งคนนะ ต่อหนึ่งคนได้แบบแม่งจะปาไปหลักห้าสิบล้านหกสิบล้านได้แล้วนะครับผมคือแบบแม่งเวอร์โคตรๆเลยชิบหายโอเคครับตอนนี้คือผมกะมาทำจังหวะ showcase damage แบบเต็มพิกัดเลยคือตอนเนี้ยผมมี support จากแปดปี beta เนาะ support แปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็ตอนนี้คือตัวของฮังเทนเนี่ยผมเก็บ passive โจมตีครบสิบครั้งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาโชว์ Active Skill ด้วยนะครับเป็นการโชว์ Active แบบถ้าเกิดว่าเก็บพลังเต็มที่เนี่ยแล้วกด Active ยิงเข้าไปเนี่ยมันจะยิงแรงขนาดไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันกับ support แปดสิบเปอร์เซ็นต์ beta นะครับไปครับ
おめえたちが持ってるパワーを使い切るんだ。アメアメ。ああ。
โอ้โห กี่หลอดนะเมื่อกี้ เมื่อกี้กี่หลอดนะ เมื่อกี้นี่ปาไปกี่หลอดวะน่ะโอ้โหโคตรแรงนะครับก็มาดักหน้าไปเลยคือตอนนี้ผมมี item กัน damage อยู่ดังนั้นก็ ไปให้พระเอกของเราเป็นคนปิดฉากแล้วก็เป็นคนรับจบเลยนะครับผมนะ คือยิงเข้าไปเมื่อกี้เท่าไหร่นะสิบแปดล้าน โอ้โหโอ้โหแรง ขนาดมีแชร์แค่สามลิงนะไม่ได้มีพวกลิงพลังขึ้นเต่าอะไรนะครับมา damage ต่อ turn ยี่สิบห้าล้านโอ้โหจากท่าใหญ่ก้อนเดียวคือบูลลี่น่าจะตุยแล้วแหละครับ ตุยแน่นอนก้อนเดียวไม่ตุยเบิ้ลไม้ตายสิบห้าล้านเข้าไปนะฮะลดลงมาเหลือหลักสิบห้าล้านตอนแรกไม้ตายใหญ่ยี่สิบห้าล้านตีเบิ้ลเป็นสิบห้าล้าน <laughs> มึงจะเอาแรงไปไหนเหมือนกันไม่รู้นะฮะอันนี้คืออย่างว่าแหละเราแบบเราได้วิวอัพเต็มไงอืม คือกว่าจะไปถึงช่วงเวลานี้ได้เนี่ยจังหวะก็ต้องมา support ก็ต้องเป๊ะวิว passive ก็ต้องเต็มมันก็ทำยากอยู่แต่ถ้าทำได้เนี่ยคุณจะเห็นตัวเลข damage อลังการแบบนี้เลยนะก็เป็นตัวละครที่ว่าแรงแรงและก็แรงนะครับให้สามคำคือแรงแรงและก็แรงแต่ข้อเสียก็คือช่วงเริ่มต้นเก็บไม้ตายใหญ่ยากนะครับต้องหาคนคอยยืนค้ำยืนค้ำให้นะครับแต่พอหลังจากนั้นก็คือจะเล่นสบายแล้วนะแล้วก็จะแพ้ทางกับด่านที่ว่าเป็นด่านตีหมู่ใส่กับ ตัวละครเราเข้ามาอย่างเงี้ยพวกด่านของซามัสที่ว่าด่านใหม่เนี่ยอันนี้เล่นเล่นไม่น่าไหวนะครับผมลองมาเล่นหลาย take แล้วมันจะตายให้ได้ตลอดเลยเพราะมันแพ้ทางสีได้ไงประเด็นแพ้ทางด้วยโดนดักหน้าก็โดนเจ็บด้วยก็เลยเล่นแบบพวกเนี้ยไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่แต่ว่าส่วนใหญ่ด่านอื่นๆด่านส่วนใหญ่ของเกมเนี่ยฮังเทนคือไปได้หมดนะขอแค่ว่าทีมของคุณเนี่ยมันคอยยืนป้องกันให้มันเองอ่ะมันก็เล่นไหวสบายแล้วนะครับเพราะว่า damage ของพี่แกเนี่ยคุ้มค่ามากต่อให้เราต้องยอมเสียเลือดเสียเนื้อมากเท่าไหร่แต่ว่า damage ขนาดเนี้ยเป็นใครใครจะไม่เอานะครับผมยิงเข้าไปสิบลายไม่รู้กี่ดอกนะก็ตามนี้ใครมีความเห็นยังไงกับตัวละครของฮังเทน EZA เนี่ยมาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับลองเล่นมาแล้วบ้างเป็นยังไงกันบ้างมีกี่ทางกันบ้างนะครับ test ไปแล้วอยากจะมาบอกเล่าความรู้สึกยังไงเนี่ยคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปเลยครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย